สวัสดีพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนเด้อจ้า ป้าแพร ช่องวิถีภูไท channel ค่ะ ป้าแพรพามาส่องเห็ดตาบเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้น่ะ พอดีมากรีดยางจ้า พอดีเห็นอยู่แถวร่องยางก็มีหลายดอกจ้า ก็เลยมาเลาะเบิ่งแถวข้างสวนจ้า ปรากฏว่าเห็นพี่น้อง ตามลุงกับป้าเอาเห็ดนำเดียวเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ลุง ตี 4 เนาะ ตี 4 จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาเห็ดก่อนจ้า ขออนุญาตปิดเด้อจ้า บัดนี้นะ ยุงหลายจ้าพี่น้อง ขออนุญาตปิดหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ายุงนั่นพิลึกสูงนี่นะ นี่จ้าพี่น้อง ส่องคือเพิ่นเห็นนำแน่นะ คือหลายแท้ เห็ดเดือน 10 เดือน 12 ดอกหนาจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกหนาดอกโอนจ้ะ ปีนี้นะได้การอยู่ ซุปีนะเพิ่นสิดอกบาง มีดกะปั๊บพอดี เอามีดดงนี้มาพี่น้องเอ้ย ไม่คิดว่าสิได้เห็ด ซุเพิ่นก็เอามีดหนาเท่านั้นละ แต่ก็ได้การอยู่มันเฮา เบิ่งได้พี่น้อง เบิ่งได้หานะน่ะ โอ้โห เอาหน่อมาเอาพอดีเลยนะ หน่อใหญ่กันนั่นน่ะ มันอันนั้นน่ะ เสียดายเห็ดนี่ เห็ดมันติ่งยาว อยู่ดีไปเอาหน่อก่อน
หลายครับพี่น้อง
โอ้ย เบิ่งได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งได้น่ะ ให้เพิ่นเห็น เดี๋ยวเก็บให้เพิ่นเห็นก่อนเบิ่ง อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย หลายปีได้เพิ่นมีได้ออกแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
ปีที่ป้ามากรีดยางปีแรกแฮงหลายจ้ะพี่น้อง จนมีอยู่ส่องไฟ เอ็ดเผลอบ่ค่ะ ส่องไปมาเห็นเฮาเพิ่นเอาไม่ทัน มันยังส่องเต็ม โอ้โห ดำยาวบัดนี้ เอาเบิ่ง ว่าเราซื้อหน่อน้อยมันไปก็มีท่านได้ซื้อซ้ำจ้ะพี่น้อง ว่าเพิ่นคือยังมีท่านได้ออก มันหากไม้หลายจ้ะนี่นะ เอาเลิกพูดแล้วพี่น้อง ตรงนี้จ้ะนะ ตกละ เอามีดอันนั้นบ่จ้ะ น่ะ มีดมันเอามีดนั้นได้นี่ค่ะ หากไม้จ้ะ เดี๋ยวก่อน
วันที่
เพิ่นก็เน้นพอเพิ่นได้ จ้ะพี่น้อง ลูกพูดเนาะ บงกือก็ดีเยอะ พอบงกือจ้ะพี่น้อง นี่ นี่นะ มันงัดไม่เห็นได้ มันอัน เห็นมันแน่นนะ มันก็ได้สั้นจ้ะ โอ้ ก็ดำยาวโพด โกนตะปุกอยู่ ไม่ทันได้เคิ่งสวนซ้ำจ้ะ ต้องเอาก่อน หาจันได้ผู้เพิ่นมาหาเนาะ กันไม่ทันเดี๋ยวจ้ะ นี่ด้วยจ้ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ละจ้า มีแต่จีน
เด้อพี่น้องเอ้ยครับ ตามมา ตามมา ตามป้ากับลุงมา
อุ้ย มาเด้อพี่น้อง เอาเห็ดนำเด้อจ้ะพี่น้อง มันเด้อมัน อุ้ย มดกระหลายเด้อนี่ อีหลีเบิ่งเด้อน่ะ
เมื่อวานไม่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างสวน ป้าเอาใส่คุนี่ก็ได้
คุน้อยไปมันแคบเด้
มันจะบานแล้วนะ
เอาเสื้อคุมาซะ
ใส่คุเอาก็ได้
นี่คือแทนที่เฮ็ดจีน
เปลี่ยนบ่ซั่น
คุน่ะมัน เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็ดนะ
ขายาวเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกพวกนี้เนี่ย
ขายาวปีนี้ถือว่าแบบสมบูรณ์ค่ะ มันฝนดีซำลาเนาะ
ครับ
เพราะว่าทุกปีเอานะ ขาเพิ่นสิมียาวแบบนี้จ้ะ ดอกนี่ถือว่าดอกหนาดอกใหญ่
เพิ่นไม่ได้ออกมาเป็น 2 ปี 3 ปีเลยพี่น้อง หามาปีนี้แหละครับ ที่ว่า
ซับได้เบิ่งแน่ งาม ซับนี่ ภาษาผู้ไทยว่าซับ ภาษานะเพิ่นก็งามจ้ะ ดอกซับนี่บังเพิ่นละ เห็นเพิ่นเอามืออยู่เมื่อวานนี้ ถามเพิ่นว่าเพิ่นเอามาแต่สวนยาง ก็นึกว่าสิมันยังมีทันได้ออกอะนะจ้ะ กระโดเพิ่นก็เกี่ยวไปแล้วเนาะ
แม่นครับ ข้าวดอก็ผู้แล้วก็แล้วแล้วครับ
ช่วงนี้เพิ่นกำลังเอาข้าวดอจ้ะ อยู่บ้านป้านะ เดี๋ยวเตะพี่น้องเอ้ย โก้เนาะ ออกยับ สิออกยับมาหม่องเก่าหน่อยนึงเนาะ
ครับ
เบิ่งเด้ ดอกก็สิแตกแล้วจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งติ
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงครับผม ลุงกับป้าเอานี่แหละครับผม
ใครเดโต ฝนมีตก ที่แม่นฝนตกสื่อ เสียดาย นี่ก็หาไม้อยู่ตื้อจ้ะพี่น้อง แทงก็อยู่ยาก หมดทั้งคนจ้า สิ่งเดียวเอา ป่าเตะแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สองเท่า
ยังมีทันมีไผฮู้ก็ดอนะครับพี่น้อง
แย่งมาก็อาจสิหมานอีกเนาะ แบบนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ป่าเตะแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็ดตาบนั้น มองเฮาสำกับว่าบุ่งเนาะ แต่ว่า
ก็เลยคือบุ่ง
ก็อ้อโทรไป อ๋อ บุ่งนี่คือแบบหลายหั้นนะจ้ะ คือมองมันเห็ดอันนั้นก็คือว่าแบบวังปลา ผลิตประมาณนี้นะจ้ะ <laughs> ภาษาผู้ไทยวันละคำ <laughs> บุ่งก็คือแบบมองอุดมสมบูรณ์นะจ้ะ อื้อหือ ดอกหนาหนาที่พี่น้องนะ ดอกน้อยแต่เพิ่นหนาจ้า นี่ก็ดอกใหญ่ก็หาโอนลงเนี่ยนะจ้า
โอ้ พี่น้องเอ้ย คักแล้วมื้อนี้
หมาน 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 หมานบ่ ประทับใจเด้ มีได้เฮ็ดคลิปออกมาเหิงแล้วว่าติ พักคลิปก็เหิงอยู่พี่น้องเอ้ย วันละถ่ายหันนี้หันนี้ วันละถ่ายเห็ดโก้ เห็ดโก้กะ อ้ออยู่ แต่มันมีเป็นป่าคักก็เลยมีจะถ่ายให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอาแบบ อุ้ย น่ะ จี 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 ป่านะ นะ นะ ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแน่ เพิ่นเบิ่งแน่ นี่ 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 เบิ่งแน่น่ะ ตัวหมุนไหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่น่ะ น่ะ ล่ามไปให้เพิ่นเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง
แม่นหมดครับผม
น่ะ เห็นหมดจ้ะพี่น้อง เพิ่นเห็นบ่
เอาครับพี่น้องเอ้ย
พบอีกแล้วจ้ะ ป่าหนึ่งจ้ะ ป่ามีนาไปเลยจ้ะนี่นะ ไปเฮ็ด มีดก็เอามาแล้วจ้ะบัดนี้ เปลี่ยนมีดใหม่แล้วจ้ะพี่น้อง ลูกชายเอามีดมาเฮ้อแล้วจ้ะนี่นะ คือเพิ่นมาเอานำ เพิ่นก็มีมานำ เพิ่นจะไปลงเบ็ดเพิ่นจ้ะ
เอาครับพี่น้อง
ก็จะแจ้งแล้วเนาะวันนี้เนาะ
แม่น
โอ้ย บ่งกือก็พอบ่งกือจ้ะ
ห่างกันมาประมาณจัก 50 เมตรพี่น้อง
เบิ่งนี่ อันนี้ ดอกเฮ เก็บไปเลย
มาครับเด้อพี่น้อง ตามป้ากับลุงมาครับ หาเห็ดตามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ยางยังได้กิน กรีดยางยังได้แล้ว
ยางกะกรีดไม่ทันได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย
เอาเห็ดก่อนแต่
พักซะก่อนครับยาง
ยางอัน ยางมีกรีดก็ไม่ได้ผู้มาซิ่งบ่ ไม่ได้ผู้มากรีดเถอะ อันนี้ต้องเอาก่อนจ้ะ ไม่ถ่ายเพิ่นเบิ่งบ่แต่ซ้ำ เอาอันเดียว โทษ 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 โทษ
บานใหญ่แล้วพี่น้อง ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำนะ
นี่จ้า
ตามไปเรื่อยๆครับ
นี่ข้างหลัง
มาพี่น้องนะ
หมดบ่
หมดแล้ว
ข้างในต้องมีอีก ไปเบิ่งทางในอีกจ้า บรรยากาศยามเช้า พาพี่น้องเบิ่งผลงานเด้อจ้า ตามมานำเดียวจนก็แต่คืนจนสอดแจ้งนะจ้าพี่น้อง ได้สี่อย่าง กะละมัง เสื้อกะละมัง อันนี้ดอกบานที่เอาอันนั้นละจ้า แยกไว้จ้านี่นะ พอดีลุงมาเอากะละมัง แต่ไอ้เทงที่ไปซื้อจ้า นี่ละจ้า อยู่กะหยังจ้านี่นะ กะหยัง เพราะว่าเสื้อนะกะย่ำทับเดียวเนาะ ก็เลยเอาไอ้ตัวที่มันกว้างๆ ไปเสื้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามเบิ่งนำเดียวจนจบคลิปจ้าพี่น้อง นี่นะ นี่ อันนี้เอาป่าสุดท้ายจ้านี่นะ ป่าสุดท้ายหมู่ อันนี้แต่เพิ่นจีเนี่ย ตัวเตอร์เขาสิจีอยู่จ้านี่นะ จ้า เอา ป้ากับลุงก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ติดตามมาเบิ่งในจนจบคลิปจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์จ้า เพื่อเป็นกำลังใจของลุงกับป้าเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปหาหยอดน้ำกรดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้
<laughs> กรีดยางก็ได้พักไว้บ่จ้า ต้องเอาอันนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนเลยจ้า ป้าแพรช่องวิถีภูไทค่ะ พอดีป้าแพรถ่ายคลิปไว้นี่มีปัญหาจ้า ป้าก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังจ้า บัดนี้นะ คลิปหาเห็ด คลิปหาเห็ดตาบหรือหาเห็ดปวกนี่ล่ะค่ะ อยู่สวนจ้า คือว่าถ่ายไว้หลายอยู่จ้า บัดนี้นะ พอมาเบิ่งอยู่ มาตอนแรกเบิ่งก็คือได้หมดทุกคลิปจ้า บัดนี้นะ พอสิเอาลงเป็นวิดีโอนะ คือคลิปมันหายไปจ้า ก็เหลืออยู่นิดเดียวนึงจ้า ก็เลยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังจ้า เห็ดนะ หาเห็ดนะได้หลายจ้า ก็เลยสิมาเว้าให้เพิ่นฟังจ้า ถึงที่ละแจ้งก็ได้เท่านี้ละจ้า เดี๋ยวตามเบิ่งคลิปป้าแพรเด้อจ้า ได้คลิปหาเห็ด หาเห็ดตาบ แล้วก็สิมีคลิปหาเห็ดกระด้างจ้า เดี๋ยวป้าแพรก็ว่าสิเพิ่มเติมวิดีโอต่อไปเรื่อยๆ กะจ้า ก็อาจจะมีตำมะฮุ่งนำแด่ กินจุนำแด่บ่จ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งป้าแพรกินจุเด้อจ้า แล้วเป็นแนวเลอ เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อนี่ก็ว่าละไปที่เหลือจ้า เดี๋ยวไปซะเลย เดี๋ยวตามเบิ่งป้าแพรเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเด้อ อ้าว ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ